คลิปนี้ค่ะจะมารีวิวห้องพักที่ apa hotel นะคะ ก็สำหรับโรงแรมนี้เนี่ยค่ะมาพักน่าจะ หลายครั้งแล้วแหละจำไม่ได้แต่ว่าค่ะจะเปลี่ยน location ไปเรื่อยนะคะ แต่ว่าภายในห้องเนี่ยมาตรฐานก็จะคล้ายๆกันเหมือนกันแหละทุกคน ก็เดี๋ยวจะมารีวิวห้องพักให้ดูกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูที่เราเข้าห้องมานะคะ คือตอนที่เข้าห้องมาเนี่ยทุกคนเขาก็จะมีบอกเลยว่า emergency exit route เนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นติดไว้ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากให้เขามาทำความสะอาดห้องนะคะ ก็ให้ติดไว้หน้าประตูเนาะ คือเขาจะมาทำทุก 3 วันนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นถุงแบบ safety ต่างๆนะคะ นี่เข้ามาก็คือจะเป็นด้านขวามือเนี่ยจะเป็นที่เสียบคีย์การ์ด แล้วหันไปด้านหน้าก็คือห้องด้านในนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านซ้ายมือก่อน ด้านซ้ายมือเนี่ย อันนี้แขวนเสื้อไว้หมดแล้วนะ คือตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นมีพวกไม้แขวนให้เราแขวนเสื้อนะคะ แล้วก็เดินเข้ามาอีกนิดทุกคน แล้วก็จะเจอกระจก กระจกเนี่ยก็จะสามารถ นี่เลยคือ ส่องได้นะคะ ก่อนที่เราจะออกไปข้างนอก นี่แล้วก็มาถึงตรงนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นเตียงนอน เตียงนอนเนี่ยขอบอกว่าค่อนข้างจะนอนสบายนะสำหรับใครเองนะ ก็หลับสบายเลย แล้วก็ฝั่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นพวกโต๊ะไว้วางของนะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆ โทรศัพท์ กาต้มน้ำรีโมททีวี แล้วก็ตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นขนาดมาตรฐานทั่วไป แล้วก็จะมีถังขยะไว้ให้2ถังนะทุกคน นี่เลย อ๋อ แล้วก็ตอนที่มาเช็คอินนะคะ เขาก็จะมีน้ำให้ น้ำนี้เขาจะให้ครั้งเดียวนะ ก็จะให้เรา2ขวด ถัดมานะคะ ก็จะมาให้ดูถึงตรงนี้เลย ตรงหัวเตียงนะคะ เขาจะมีที่เสียบปลั๊กต่างๆ แล้วก็เป็นที่ควบคุมไฟภายในห้องนะคะ แล้วก็ที่เปิดปิดแอร์ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นพวกนาฬิกานะคะ นี่ก็ห้องอ่ะภายในมันก็จะมาตรฐานประมาณนี้ทุกคน แล้วก็ตรงด้านหน้าเตียงนอนเนี่ยก็จะเป็นทีวีนะคะ ทีวีก็ถ้าเรากดเปิดเนี่ยเราก็จะเจอ Wi-Fi กับรหัส Wi-Fi อยู่ตรงนี้นะคะทุกคนนี่เลย ก็นี่ประมาณนี้แหละทุกคน ก็สามารถดูทีวีตามปกติได้นะคะ แล้วก็จะมาเปิดดูพวก YouTube ได้ด้วยทุกคน และนี่ก็คือภายในห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็มาตรฐาน APA ทุกคน เขาก็จะมีอุปกรณ์นี่ อุ๊ย <laughs> ทั่วไปเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ก็คือค่อนข้างครบเลย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอ่างล้างมือนะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแชมพูครีมนวด สบู่อาบน้ำ แล้วก็เป็นอ่างอาบน้ำนะคะอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเราเมื่อยล้าไปเดินมาเยอะเนี่ยก็สามารถมาแช่ได้เนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชักโครกนะทุกคน นี่ก็ประมาณนี้เลย ห้องพักเนี่ยเขาจะมาทำความสะอาดทุก 3 วันนะ แต่ถ้าวันไหนเขาไม่ได้มาเนี่ยเขาก็จะมาแขวนพวก amenity ให้พวกผ้าเช็ดตัวอุปกรณ์ทำความสะอาดเวลาเราอาบน้ำนะคะ ก็จะแขวนไว้ให้หน้าประตู ก็เดี๋ยวจะพาลงไปดูตรงทางโถงลิฟต์แล้วก็ลงไปถึงหน้า front นะคะ แล้วก็บรรยากาศรอบๆโรงแรม และนี่ก็คือเช้าอีกวันนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยเราอยู่หน้าห้องพักของเราเองทุกคน เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรีวิวโรงแรมให้ดูข้างล่างนะคะ เราก็จะถ่ายรอบๆโรงแรมให้ดูเผื่อใครที่จะตัดสินใจมาพักโรงแรมนี้กันนะ ค่ะพักก็จะเป็นชั้น 6 นะคะ มันก็จะสามารถมองออกไป แบบที่เป็นโล่งๆแบบนี้เลยทุกคนด้านหน้าก็คือ shinjuku นะคะ ฝั่งคาบุกิโจ นี่ก็จะเป็นลิฟต์นะทุกคน ก็ <laughs> ก็มาทำความสะอาดแต่เช้าเลย ตรงนี้มีกระจกให้เราส่องดูตัวเองก่อนออกไปดู อันนี้จะเป็นลิฟต์นะทุกคน มีถึงชั้น 15 เนี่ย จอลิฟต์นี่ก็เป็นดอกทิวลิปนะ สวยเวอร์ ไปถึงแล้ว รีวิวโรงแรมข้างล่างแป๊บ นี่นะคะ ก็จะคือ front ทุกคน อันนี้ก็จะเป็น front นะคะ อันนี้ก็จะเวลามาเช็คอิน เราก็จะทำตรงนี้ได้เลย ติดต่อเจ้าหน้าที่ที่ front นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะ เราสามารถมาฝากกระเป๋าไว้ด้วย นี่โรงแรมข้างล่างก็ประมาณนี้ทุกคน แล้วก็จะมีตู้กดน้ำนะคะ ถ้าเกิดหิวน้ำเนาะ แต่จริงๆ ข้างๆโรงแรมมันก็จะมีลอซันอ่ะ แล้วก็ถัดมาด้านหลังนะคะ ก็จะมีไมโครเวฟให้ โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวตรงนี้นะทุกคน เราก็จะมีร้านอาหารอยู่ด้านหน้าด้านล่างของโรงแรมนะคะ นี่ก็ประมาณนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆหน้าโรงแรมกันนะครับผม แล้ว นี่ ออกมาแล้วทุกคน บรรยากาศหน้าโรงแรมนะ ก็จะเป็นตรงนี้เลย คือแถวนี้เนี่ยมันยังไม่ได้เดินเข้าไปลึกนะคะ คือถ้าเดินออกไปด้านนั้นนะทุกคน ตรงนี้ ตรงนั้นก็จะคือไปสถานีรถไฟ shinjuku station นะคะ นี่ก็จะบรรยากาศด้านหน้าโรงแรมประมาณนี้ เดี๋ยวใครไปถ่ายให้ดูชัดๆ นี่โรงแรมยิ่งใหญ่เกรียงไกร APA Hotel ซึ่งมี 15 ชั้นแน่ ทุกคนก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากมาพักแถวนี้นะคะ ก็ลองดูโรงแรม APA มาเป็นอีกตัวเลือกนะคะค่ะเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะที่มาญี่ปุ่นน่าจะรู้จักโรงแรม APA Hotel อยู่แล้วเนาะเพราะว่าเขามีเยอะมากๆเลย
เดินออกจากโรงแรมนะคะ ก็จะเป็นเส้นนี้เลยที่แคเดินผ่านทุกวันนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นฝั่งคาบุกิโจทุกคน แต่มันยังไม่ได้เข้าลึกขนาดนั้นนะ แล้วก็เดี๋ยวเราเดินตรงไปเรื่อยๆ ข้ามถนนไปอีกเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะเจอ shinjuku station
นี่ที่บอกว่าลอซันอยู่ใกล้ๆโรงแรมนะคะ คือที่แคร์เลือกโรงแรมนี้อะทุกคน เพราะว่าแค่อยากกลับมาแถวๆโรงแรมแล้วมันยังมีอะไรให้กินอยู่ มีอะไรให้เดินอยู่ แต่จริงๆคือแถวเนี้ยมันก็ค่อนข้างวุ่นวายนะ คือตอนกลางวันยังโอเคนะ แต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยคือแบบคนเยอะมาก แล้วก็คือแบบเหมือนเป็นสถานที่กินดื่มอะเนาะคนก็เลยมารวมกันตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มายเรื่องความวุ่นวายอะ <laughs> ก็แค่ว่าโรงแรมนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์เหมือนกันนะ
สำหรับคลิปนี้นะคะค่ะก็มารีวิวโรงแรม apa hotel ย่านชินจูกุไว้ให้เพื่อนๆดูนะสำหรับใครที่อยากจะมาหาโรงแรมพักย่านนี้นะคะ ก็ลองมาดูรีวิวโรงแรมนี้ได้เลย ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ก็ขอตัวไปเดินเล่นในโตเกียวก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย